คุณ ขอให้พันมันโดนทหารทีเถอะนะเจ้าพ่อ นี่เจ้าพ่อ อย่าเอาฉันใส่โคเลยนะ คือไอ้พันเพื่อนฉันเนี่ยมันรักชาติ มันยอมเสียสละได้เพื่อชาติน่ะ ส่วนไอ้ไอ้ฉันก็ ฉันก็รักเพื่อนนะนะก็อยากจะเสียสละเพื่อเพื่อนบ้าง เพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าฉันต้องโดนทหารแล้วก็ ให้ไอ้พันมันโดนแทนแล้วกันนะเจ้าพ่อนะ นะ ขอร้องแล้วนะเจ้าพ่อนะ
อืม อ้าว นี่กำนันดอกเหรอ
อ่าจ้าจ้าจ้าพ่อ
อืมหน้าตาแบบนี้ เหมือนอมทุกข์อมร้อนมาละสิ
โอ้ยพ่อเอ็ง แม่นเป้งเลยฟังแล้วขนลุกเลยนะเนี่ย
รู้ว่าเราอมทุกข์เพื่อ
อืม
อ๋อเออคือเออคืออย่างนี้ละพ่ออ่าคือลูกชายฉันนะนะไอ้พันนะมันมันจะไปเกณฑ์ทหารอยู่ แต่ก็อยากจะให้อยากจะให้เจ้าพ่อนะได้ช่วยให้ไอ้พันลูกชายฉันนะมันจับใบดำคือไม่ต้องเป็นทหารนะได้ไหมเจ้าพ่อ
อืม แรงนะ แรง อีนี่ปีนี้นะดวงมือเนี่ยแรงมากๆซะด้วยสิกำนัน
แล้วเรา
และลูกชายกำนันก็หน้าตา หน่วยก้านดีหนึ่งประเภทหนึ่งซะด้วย
ไอ้นั้นนะสิ ที่ฉันเนี่ยกุ้มอกกุ้มใจอยู่เนี่ย
มีนะ มีนะ อืม มีทางแก้เคล็ดอยู่เหมือนกัน
ทำไงแล้วทำไงแล้วพ่อ
คนเป็นพ่อเป็นแม่พอที่จะช่วยได้
ก็ก็ช่วยได้นั่นนะเจ้าพ่อจะให้ทำยังไงแล้วนั่นน่ะ
อืม ที่ตอนเลือกทหารนี่นะ ให้เองทั้งสองเนี่ยนะ ไปแต่งชุดยี่เก
ฮะ
ลิเกเนี่ยนะต้องแต่งลิเกเนี่ยนี่เจ้าพ่อเราไม่มีวิธีอื่นเลยนอกจากแต่งลิเกเนี่ยนะ
อืม หรือจะแต่งเป็นงิ้ว
เป็นไรครับเท้าชิดหน่อยเท้าชิดขามือลงครับมือลงเอาหัวชิดครับนิ่งๆไว้นิ่งๆไว้ตอนคอต้องตรงไว้ครับ โอเคออกครับ หนึ่งเจ็ดหก หนึ่งศูนย์สี่หนึ่งศูนย์เจ็ดเข้าครับ นายวสันต์มาทอง
ไอ้อำเป็นอะไรวะ เออ สงสัยพ่อแม่ฉันคงโกรธว่ะ ไม่ยอมแม้กระทั่งจะมาดู
ไม่มีอะไรหรอก แต่งตัวอยู่มั้ง
เอาไหมเองเร็วๆหน่อยสิเสร็จแล้วยังนะ
เออนะ พอเองก็เล้งอยู่นั่นน่ะ
ก็เดียวก็ไม่ทันหรอกเร็ว
เอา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 เฮ้อชีวิต
โอ้นี่มันจะบ้าแล้วเนี่ย
ทำไมในบัตรประชาชนไม่เห็นเบี้ยวเลย
เพิ่งเป็นครับ
เพิ่งจะเป็นเออไปโดนอะไรมาล่ะ
อยากจะโกนแบบพยักครับ
เฮ้ยเป็นบาดทะยักเหรอเออ ก็น่าจะไปฉีดยาใส่ครบไม่น่าปล่อยเขาจะเป็นแบบนี้
ไม่ให้ตังไปฉีดยาแล้วครับเดี๋ยวผมเอาไปกินเหล้า มันถึงได้เป็นเหมือนทุกวันนี้ครับ
โอ้พอพอพอไม่ต้องพูดแล้วฟังไม่รู้เรื่อง อย่างนี้ก็คงไม่ต้องเกณฑ์หรอกนะทหาร ไปกลับบ้านไปซะ
ขอบคุณครับ
มา มาเดี๋ยวมึงไป หายแล้วหายได้แล้วหายได้แล้วนะ เอออ่ะอาปาก ปุ๊บหันมา ฝั่งนู้นนี่นี่ เออนะอ่ะไปเลยนะนี่ไปเลยนะโน่นทางโน้นดีหนึ่งประเภทหนึ่งไป ไปสิ เออ อ้าว ชื่ออะไรเรา ถามว่าชื่ออะไร ชื่ออะไร
อะไรนะครับ
ถามว่าชื่ออะไร
กินข้าวมาแล้วครับ
ถามว่าชื่ออะไรไม่ใช่ถามว่ากินอะไรมาหรือยังชื่อชื่อ
เอ่อ ไม่ต้องเกรงใจครับ ผมเต็มพร้อมเต็มที่ครับ
โอ้ย นี่อะไรของมันวะเนี่ยฮะ ไอ้ไอ้น้องไอ้นี่หูตึงเหรอ
เออ ไม่ทราบเหมือนกันครับ
เออสงสัยจะหูตึงอย่างนี้ก็น่าสงสารนะ ขอลองดูหน่อย นะ
เอามาทำไมครับ
ไก่มุกอย่างเงี้ย เจอทุกปีสมัยใกล้ เจอทุกปีต้องมีไว้พิสูจน์ อ่า ต้องพิสูจน์กันหน่อย โอ้ย อืม โอ้โหลมดีน้ำลายกระเด็นหน้าหมอเลย อ้าวเอาเนี้ยละ
ยอมแล้วครับได้หนึ่งประเภทหนึ่งครับ
อ่ะ เอออย่างนี้ก็หมดเรื่อง บอกซะตั้งนานก็หมดเรื่องมามามาใกล้ๆเลยยื่นมือมา ไม่เอาเหรอยื่นมือมายื่นมือมา ไหน อาหาร ข้างหน่อยดูหูหน่อย ฝั่งนู้นฝั่งนู้น หันมาตรงหันมาตรงไม่ต้องกลัวอ้าปาก อ้าปาก พอพอหุบปากหุบปากอ่ะไป ตามไอ้คนเมื่อกี้ไปอ่ะดีหนึ่งประเภทหนึ่งไป เราอ่ะมีโรคอะไรไหม
ไม่มีครับ
ดูดิ เป็นโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่า
ไม่มีครับ
อ้าปาก อ๋อ เออไปเยี่ยม ดีหนึ่งประเภทหนึ่งเหมือนกันตามเข้าไป โอ้ย เจออีกแล้วมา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 เดินมา
คุณ ทำไมกินกาแฟแก่ขนาดนี้อ่ะมันเปลืองนะ โหมีหน้าสิเดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมดแล้วอีกหน่อยใครจะซื้อไหวอะอย่างเงี้ย สงสัยต่อไปต้องให้กินกาแฟโบราณที่เขาชงเป็นแบบถุงๆแล้วมั้ง
ขอโทษคุณ ขอโทษ
อืม นี่ ถามจริงเหอะเป็นอะไรหรือเปล่าเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เช้าแล้วนะ
นั่นน่ะสิ ผมเองก็ไม่รู้ว่าผมเป็นอะไรเหมือนกัน มัน มันมันติ๊กติ๊กยังไงชอบกลก็ไม่รู้
อะไรติ๊กติ๊กอะติ๊กติ๊กเกี่ยวกับฉันหรือเปล่า
อืม เกี่ยวกับลูกอะ ผมมีความรู้สึกเหมือนกับว่า กำลังจะมีใครสักคนมาพรากลูกไปจากผม
ศูนย์สามหนึ่งนายปุณรัตน์ คัมภีรกิจ ศูนย์สามสองนายทรงธรรมเจริญยัง พบหนึ่ง ศูนย์สามสาม นายวสันต์มาทอง พบหนึ่ง ศูนย์สามสี่นายอมรินทร์ปิ่นเสนา เร็ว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  ทบหนึ่ง ไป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  ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ อันนี้อันนี้มานี่เลยตรงนี้เลย ทำไมอ่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จับได้ครั้งเดียวครั้งเดียว ศูนย์สามห้านายสุพรรณน้ำสุพรรณ